แม่บ้านน้อยมาแต่ไสนี่
อีหลาจะกวดให้นั่นเก่งเนี่ย
โอ้ โอ้
โน่น
สองตัวแล้วอยู่นี่
เอาว่าแม่เปิดไหม
อยู่นี่ไหม เดี๋ยวพ่อของปลาตัวโอ้ยหลายอีก
อ่ะถูกแล้วนะ ไปตักน้ำเด้อตักน้ำตักเด้อ หุ่นเป็นแถวเลยว่ะ
พี่มาเบิ่งอีหยังนี่อีหยังส่งมานี่หาแสบนี่ฮะ อะไรส่งมาให้แสบนี่เอายิ้มหวานก่อน
ไป
ยิ้มหวานก่อน
ไปฝึกมันให้กวาง
อื้อหือเดียว โอ้ย เปิดกันนะแม่
โอ้ยขาดไปมันเดียวอยู่แล้วเอาน้อย
แต่พอเลย
เกยลินลี่อีกแล้วครับจากเพชรบูรณ์อีกแล้ว แกเบิ่งกันนะแม่แต่เอ่ยแล้วว่ามะขามหวานมาสั่นส้มขามหวานไม่แม่ เห็นว่าจมอยากกิน
เป็นแม่ทวงว่าอย่าง ก็กันดีใจ
เอามีดกรีดได้ไหมแม่
ก็กันดีใจมาพี่ลูกมาพี่มา พี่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 โอ้ย มาเบิ่งงูพี่เร็วๆ
ปั้นดิล่ะ
พี่ พี่มาเบิ่งงู
ปั้นมาหยาดเอาเลย
ปั้นอยู่หนารถแล้ว ปั้นขึ้นนอนแล้ว พี่
เปิดรูเปิดรู เฮ้ยนี่ของแสบบ่วะ
พี่มาพี่ลูกมา
นี่ขนมแสบบ่วะน่ะ เมื่อนน้องตาเพิ่น โอ้ย เสร็จละเขียนมีอะไรเขียงมามั่ง
คนแรกจุบผู้นั้นจุบผู้นี้เลยเมื่อคืนจุบไปปูว่า
ถึงธนูฝากมะขามหวานไร้เมล็ดให้ยายตึงกับพ่อใหญ่คม
โอ้ละ
มีมะขามหวานบวกอินทผลัม ส่วนทอทอด
พ่ออยู่เทิงซาเล้งก็มีได้พ่อเอ้ย
ถั่วทอดสุโขทัยฝากให้ธนูกับพี่บอยว่าซั่นเดี๋ยวฝากพี่บอยนำและน้องแอร์ลูกนายจ้าว่าซั่น
อะไร
จากเอื้อยลิลลี่คนหนองคายแต่ไปทำงานที่พิษณุโลก แต่ละถั่วทอด
ทำวันบ่
นี่
ถั่วทอดเอามาไว้แต่ไปฝากแต่ขามหวานได้เมล็ดเองเลยแม่
เฮ้ยของอีหลาบ่
เฮ้ย
เนี่ยมันหนังนี่
อุ้ยมาแล้ว
กอง
ผมมีของแสบซ้ำ โอ้ย
นี่ของหลา
อืมไถ
เอาจ้าช่วยๆลูกจ้า
เออ ให้ผมออกไปเมียนแล้วคุณ
มันนี่หยังนั่นน่ะ
ลักไปแล้ว
คือบ่เบิ่งว่าเป็นหยัง
<laughs>
อินทผลัมอยู่กองไหนล่ะ
จักแล้ว
มาสี่ที่
อันนี้ถั่วทอดครับ
ตัวทอด
เอารวด
ควันสิงตัวนี้ นี่ตัวนี้
เอาแบ่งไปเดี๋ยวละเอาไปถุงเดียวก็ได้
อันนี้ก็ตัวทอดที่กัน
อืมมีสามถุง
เออสาม
เย่
นี่เดี๋ยวขามนี่มะขาม
ไปมาแม่
เดี๋ยว
อันของอีหลาจะไปญาติได้นั่น
ไม่ยัง
อันเดียวกัน
บ่
เออ
อุ้ยควรได้แม่แม่หาเห็ด
นี่บ่
นี่แหละคำหวานไร้เมล็ดอันนี้อินทผลัมอันนี้
อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวให้
อืม
แต่ว่าลำก็แซ่บอยู่
อนุแกะให้เบิ่งนะ
นี่ดิอันนี้คำหวานไร้เมล็ดก็คือเขาเจ้าแกะแล้วนะแม่ชิมเบิ่งกันนะ
กินกับเขาวนะลูกอยากเขายังไม่กินเขาอยู่
หวานบ่แกะเบิ่งนะ
ไอ้ลูกแกะให้ปะ มันขึ้นมานั่งอนุ
ปลาลำแซ่บจ้ะ
อ่ะแกะ
อินทผลัมเป็นไงบ่
แกะให้
หมกเป็นไง
หมกเป่งไง
อืม
ใช่
อ่ะแกะเอาตัวนี้
แกะให้แสบด้วยเด้อไอ้ตึงนี่
เป็นสุก
นี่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 ของแสบนี่ นี่
เพิ่มกับของกินแซ่บ
หมกปิ้ง
เนื้อหลายโป
อื
ต้มเดียวกันเลย
ม คำหวาน
แสบก่อน
มาชิม
อืม
ชิม นั่นมาแล้วกับกับบ่ทันยังวะ เอาบ่ทัน
<laughs> โอ้ยคนค่ายอันเก่าออกเฮ้ย
เอ้ย
โอ้ย
แม่จังเสียบอาบน้ำให้ทีโมงยังนี่หรอก
หวานบ่ประเทศนี่
พูดได้แนวกินไหม
กินกับข้าว
อืม
ไอออกเลย
ก็จบเกมเม็ดแล้ว
เว้ยจมเทินบ่ หวานอยู่แม่แกเม็ดละ
ก็ดีเสีย ขอบคุณหลายๆเด้อ
เอามีสองหน้าบ่
คุณเด้อ
ถึกสเปก
คุณบิลลี่เอ้ย
มีหน้าเดียว
ส่งของมา
อ้วนอ้วน
นั่น
ท่าน
อะไรลูก
ขอบคุณมากๆ
นี่หลักก็ขอบคุณบ๊ายบายอยู่
แซ่บเพิ่นเหลียวเพิ่นกำลังแซ่บอินทผลัม
ขอบใจ
มันบ่มีในบ่หรอบ่ข้างคอบ่
ตกอย่างขอให้
จักอ่ะเบิ่งนี่อินทผลัม
อุดมสมบูรณ์ ร่ำรวย
จักจมหยังได้บ่ยังคมบ่ได้อวยพรก็เลยให้คอพุ่น
อืมมันอยู่ในข้อ
<laughs> เดี๋ยวเอานี้ไว้ถุงนึงอันนี้ไปฝากพี่บอยกับน้องแอว่าซั่น
เอาอย่าลงนะ
พี่ครับ เอาก็นี่ดิ
น่ะ พ่อไปลงนะบอกพ่อคุณมาเหรอ
เอาเจ็บเลย
แม่นเอามาแล้วมีสามถุงเออ
เอาลูกเอา
เออกินน้ำกันมาเด้ง
นี่น่ะ
เอาไว้เลย
อืม เอาอย่าไว้
โอ้หันน่ะ
มันเจ็บบ่
มากินน้ำกัน
โอ้ยมันโซ่พูนมันอยู่ ได้ได้ขนมอันใหม่ที่มันเก่าเลยซั่นบ่
แหลูก กินเขาอยู่ไอ้คายเลย
เออ
เสียบบ่อย
แซ่บเดี๋ยวบ่ว่างเลยเพิ่นยังเหลียวหาอยู่พุ่นไสพี่บ่นี่ดิแนวเพิ่นติดใจนี่
เอาไปไว้ลูกเอาอย่า
อินทผลัมนี่
อืมหวาน
กินน้ำกันมาเลี้ยง
สวยกรอบ
เบิ่ง
มาติด
อร่อย
มัน
เขียว
เด้อนี่
กินรสจะว่าเอาไหนออกลูกเด้อ
ผลไม้มหัศจรรย์
เอามันผูกได้หรือเปล่า
นี่อยู่บ้านน้องสร้างเขาจะปุ๋ยไปได้ไหมอันอันสวนธนศาสตร์เพิ่นน่ะนะ
บ่ แซ่บควรเพิ่นเพิ่นถูกใจ
เอาไหนออกเด้อจุปากลูก
ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานขอบคุณก่อน
ในมันเป็นใหญ่ๆอะแม่คือจะมาคัดนี่แหละ
ยิ้มหวานขอบคุณก่อน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอนุก่อนที่แม่จะพาไปจ้าก่อน
นี่ นี่
มันมันมันจะเกิดด้วยมั้ย
เงิน เน่นเน่น
กวนกี่มื่นจ้าก่อน
มันสั้นซั่นบ่
เอาบายบายปู่บายบายจุ๊บจุ๊บ
เฮ้ย
อินทผลัมหวานก็มะขาม
อืมตีขึ้นเลยตีขึ้นเลยอ่ะตีเลยตีเลย
อืม
โอ้ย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 ตีหน่อย
โอ้ย โอ้เลยตึงกินเลยแซ่บบ่แม่
กับข้าวเสียไปเยอะเลยแม่
น้ำหวานหวานครับบ่
หวานก็ดี
เดี๋ยวติด
อินทผลัมก็แซ่บเขาขอได้เลยนะ
น้ำเข้ากัน
บ่
อืม
มีแต่แนวหวานแค่หมกม่วงแค่หมักลำไยพอกินข้าว
หวานอืม หวานเนียนพอ
มึงเปียก
เงิน
ใช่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 
ไปแล้วครับ
เอาไปไว้อีหลาด้วยนั่นน่ะแม่กินน้ำแมวขาวหวานไป
โอเคครับเดี๋ยวมาคลิปหน้าครับขอบคุณเอื้อยลิลลี่มากๆได้กินมะขาม
คุณค่ะ
ขอบคุณหลาย
หวานเพชรบูรณ์แล้ว ปั้นอยู่ไสล่ะ
ไปอยู่ในรถ
บอก ไอ้หลังเอ้ยลงมาเลยอ่ะลงมาเลย ทำทานอนหลับอยู่ในรถ
บายบาย
ไปแล้วคุณ
บายบายไหม บายบาย
โอ้ ทำทานอนหลับอยู่ในรถ บ๊ายบายก่อนเลย
บายบาย
บ๊ายบาย
ๆเอากระเป๋ามันหอม
จุ๊บจุ๊บ บอสน
<laughs>